เอส กันตพงศ์ตัดใจส่งภรรยาและลูกสาววัย 9 เดือนกลับต่างประเทศไปแบบไม่มีกำหนดเรียกได้ว่าเป็นซุปตาตัวน้อยที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูมากๆสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวตัวน้อยของพระเอกหนุ่มหน้าเข้มเอส กันตพงศ์บำรุงรักกับภรรยาสาวชาวเยอรมันคริสติน่าวิงเคลอร์ที่ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักราวกับตุ๊กตาเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันทางด้านเอส กันตพงศ์ก็ได้ใช้เวลาเลี้ยงลูกสาวทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่ก่อนที่จะกลับไปรับงานอีกครั้งและได้ย้ายพาภรรยาและลูกสาวกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยอีกด้วยพร้อมกับอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากที่สุดในฐานะของคนเป็นสามีและพ่อเมื่อต้องส่งภรรยาและลูกสาวเดินทางกลับประเทศเยอรมนีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ประเทศไทยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากโดยทางเอส กันตพงศ์ได้โพสต์คลิปขณะอยู่ที่สนามบินพร้อมกับข้อความ Sending my queen and my princess to Germany เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาผมและครอบครัวได้ไปส่งคริสติน่าและวาเลนติน่าที่สนามบินเพื่อให้เขาบินกลับไปพักที่ประเทศเยอรมนีก่อนในช่วงนี้ครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ลูกวาเลนติน่าทำหน้าเศร้าและหงอยมากยอมยิ้มให้แค่หนึ่งครั้งตอนท้ายๆคลิปเหมือนจะรู้ว่าคุณพ่อไม่ได้บินไปด้วยเลยงอนแต่ไม่ต้องห่วงนะคะไปถึงที่นู่นหนูก็ได้เล่นกับคุณตาคุณยายและคุณแม่หนูไม่เหงาแน่นอนนะคะลูก